สวัสดีค่ะกราบสวัสดีคุณครูทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาถอดบทเรียนฐาน
ต้นกล้าดนตรี BKT บันเทิงค่ะ
ต้นกล้าดนตรีบี เค ทีบันเทิงค่ะ
พวกเราก็เปรียบเสมือนต้นกล้า ที่พร้อมจะได้รับการเรียนรู้และเจริญงอกงามต่อไปในอนาคตค่ะ
การที่เราเข้ามาเรียนในฐานต้นกล้าดนตรีทำให้รู้ถึงการบรรเลงดนตรีไทยและดนตรีสากล จังหวะ ตัวโน้ต ทฤษฎีของเรื่องดนตรี ประวัติความเป็นมา
การที่เข้ามาเรียนในฐานต้นกล้าดนตรี BKT บันเทิงนั้น เราจะต้องมีความตรงต่อเวลา มีความสุภาพ ความอดทน ความขยัน มีจิตสาธารณะ และต้องมีทักษะในการเลือกใช้เครื่องดนตรีให้ถูกต้อง แบ่งเวลาในการฝึกซ้อมไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไป และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพอย่างสุจริต ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีใจรักในเสียงดนตรี และเป็นหลักการในการเลือกใช้เครื่องดนตรีอย่างถูกต้องด้วยค่ะ
รู้หลักการการเล่นดนตรีไทยและดนตรีสากล มีงานมีอาชีพทำ สามารถออกงานต่างๆ ได้ เช่น งานศพ งานบวช งานถนนคนเดิน งานทอดกฐิน ถือว่าเป็นการประกอบอาชีพที่สุจริต สืบทอดวัฒนธรรมดนตรีไทยและดนตรีสากล พี่สามารถสอนน้องได้
การที่เราเข้ามาเรียนในฐานต้นกล้าดนตรี BKT บันเทิงนั้น เราจะต้องมีความรัก ความสามัคคีต่อกัน การทำงานร่วมกัน ประเภทของดนตรี ทฤษฎีของดนตรี หลักการรวมวง และจะใช้ความรู้ไปถ่ายทอดให้คนรุ่นต่อไป จะนำอุปกรณ์มาดัดแปลงให้เกิดประโยชน์ค่ะ
การที่พวกเราเข้ามาอยู่ในวงดนตรีนั้น เราต้องน้อมนำด้านพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และความรู้ของพวกเรานั้นมีสี่ด้านด้วยกันค่ะ ได้แก่ ด้านที่หนึ่ง การมีทัศนคติที่ดีถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่สอง การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ด้านที่สาม มีงานทำมีอาชีพ ด้านที่สี่ เป็นพลเมืองดี เอส ดี จี เอส มิติด้านสังคม เป้าหมายที่หนึ่ง ขจัดความยากจน เป้าหมายที่สี่ การศึกษามีคุณภาพ มิติด้านเศรษฐกิจและความมั่งคั่ง เป้าหมายที่แปด งานที่มีคุณค่าและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจค่ะ พวกเราขอจบการถอดบทเรียนไว้เพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ